สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ผู้เชี่ยวชาญตอบชัด โรเบิร์ตอ้าง เพิ่งปลูกผม ไม่ให้ถอนไปตรวจ ดี เอ็น เอ ทำได้หรอ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผม ตอบประเด็นโรเบิร์ตปฏิเสธ ไม่ให้ถอนผมไปตรวจ ดี เอ็น เอ คดีแตงโมนิดา โดยอ้างเพิ่งปลูกผมมา ยืนยันเกิน หก เดือนสามารถทำได้ เพราะรากผมยึดติดหนังหัวแล้ว คดีการเสียชีวิตของดาราสาว แตงโมนิดา ทำให้เพื่อนๆทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือลำเกิดเหตุ ตกเป็นผู้ต้องสงสัย หนึ่งในนั้นคือกรณีของโรเบิร์ต ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาชี้แจงถึงสาเหตุ ไม่สามารถเอาเส้นผมของโรเบิร์ตมาตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ เนื่องจากเจ้าตัวอ้างว่าเพิ่งปลูกผมมา ซึ่งอยู่ในช่วงระยะเวลา หก เดือน โดยประเด็นนี้นำซึ่งมาเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ว่าเป็นการละเว้นของเจ้าหน้าที่หรือไม่ ทั้งที่โรเบิร์ตตกเป็นผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาแล้ว เพราะตำรวจเกรงใจคนที่มีฐานะร่ำรวยกันแน่ ล่าสุดวันที่ เก้า มีนาคม สองห้าหกห้า ข่าวช่องสามรายงานบทสัมภาษณ์ แพทย์หญิงออนอุมา พันธ์อภิวัฒน์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผม และการปลูกผมถาวร เปิดเผยยืนยันว่าการปลูกถ่ายผมมาแล้ว หก เดือน สามารถมาเก็บตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ตามปกติ ทั้งเส้นผมที่เพิ่งปลูกหรือจากจุดอื่น บนศีรษะ หรือสามารถโกนหัวได้เลย เพราะรากผมยึดติดกับหนังศีรษะเป็นที่เรียบร้อย แม้จะถูกโกนออกไปก็สามารถยาวออกมาใหม่ได้ สำหรับระยะเวลาหลังจากการปลูกถ่ายผม หลังจาก สอง สัปดาห์แรกถึง หก เดือน จะเห็นเป็นไรผม แต่หลังจาก หก เดือนเป็นต้นไป หรือมากกว่า หนึ่ง ปี ผมก็จะหนาเหมือนปกติ การปลูกผมถาวร เป็นการนำผมและรากผมจากบริเวณท้ายทอยมาปลูกตรงที่จุดต้องการที่จะปลูก หรือจุดที่ผมบาง ใช้เวลาในการทำประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งในช่วง สิบสี่ วันแรก คือข้อห้าม อย่าเพิ่งออกกำลังกายหนักๆ หรือสัมผัสจุดที่เพิ่งปลูกถ่ายผม หลังจากนั้นสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ สามารถสระผมได้ และออกกำลังกายได้ปกติเลย แพทย์หญิงออนอุมา พันธ์อภิวัฒน์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ